บทที่ 9 สนุกสนานกับการเล่น สนุกสนานกับการเล่น หากทำเป็นประดิษฐ์ได้ สร้างของเล่นแบบไทยๆ ทำง่ายๆ เล่นได้ดี แต่งประโยคอย่ามองผ่าน ประธานและภาคแสดงมี เขียนจดหมายระบุชี้ เป็นส่วนตัวหรือกิจธุระ วันนี้ทั่วทั้งบ้านค่อนข้างเงียบ เพราะแม่พาน้องเทียนออกไปซื้อของใช้สำหรับผู้หญิง ผู้ชายอย่างพ่อและแทนเลยขออยู่บ้าน พ่อหายเงียบไปอยู่ที่โต๊ะทำงาน เห็นบอกว่ามีงานด่วนต้องรีบทำให้เสร็จ แทนรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นหนูน้อยผู้โดดเดี่ยว ของเล่นที่มีอยู่ก็เล่นจนเบื่อ เกมในคอมพิวเตอร์แทนก็ไม่นิยม เพราะพ่อเคยบอกว่าการนั่งจ้องอยู่หน้าจอนานเกินไป จะทำให้เสียสายตาก่อนวัยอันควร ร่างกายแทบไม่ได้เคลื่อนไหว นอกจากนิ้วที่กระดิกคลิกเมาส์เท่านั้น จึงทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง ซึ่งพ่อลูกมีความเห็นตรงกันว่า เด็กๆควรแบ่งเวลาให้คอมพิวเตอร์และการออกกำลังกายกลางแจ้งให้พอเหมาะ จะทำให้มีสุขภาพดี แทนเป็นเด็กที่ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ชอบคิดและประดิษฐ์ของเล่นเอง หรือได้ความคิดจากการอ่านหนังสือ เมื่อทดลองแก้ไขจนพอใจแล้ว จึงให้น้องและเพื่อนๆเอาไปเล่น แทนเดินสำรวจไปทั่วบ้าน เพื่อหาว่ามีอะไรบ้างที่จะดัดแปลงเป็นของเล่นได้ สิ่งที่แทนพบคือลูกปิงปองข้างซอกตู้ แผ่นซีดีเก่าที่ไม่ใช้แล้วบนโต๊ะทำงาน และลูกข่างในกล่องของเล่นเก่าๆ เดี๋ยวหาเชือกมาหมุนลูกข่างก็เล่นได้แล้ว แต่ซีดีกับปิงปอง แบนกับกลม จะทำอะไรดีนะ แทนคิดพลางเพ่งมองของสองสิ่งไปมา เพื่อหาทางเชื่อมโยงและพลิกแพลงให้แบนกับกลมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เฮ้อ คิดไม่ออก เล่นลูกข่างดีกว่า แทนไปหาเชือกมาพันลูกข่าง พ่อสอนไว้ว่าต้องมีสมาธิในการพันเชือกให้เรียบเสมอและแน่น เมื่อขว้างลูกข่างออกไปด้วยแรง และกระตุกเชือกกลับอย่างเร็ว แรงเหวี่ยงที่พอเหมาะทำให้ลูกข่างหมุนได้นานและเร็ว คนที่เล่นเก่งอย่างพ่อใช้เชือกคล้องลูกข่าง ให้ขึ้นมาหมุนบนฝ่ามือได้อย่างไรก็ไม่รู้ แทนอยากทำได้อย่างพ่อบ้าง ชั่วขณะที่มองดูลูกข่างหมุน แทนเกิดความคิดแวบแรกขึ้นมาทันที เสร็จฉันละ คุณกลมกับคุณแบน ให้รู้เสียบ้างใครเก่งกว่าใคร แทนผ่าลูกปิงปองออกเป็นสองส่วน เอาลูกปิงปองครึ่งซีก ประกบไปตรงกลางแผ่นซีดี เล็งดูให้อยู่ตรงกลางมากที่สุด แล้วใช้กาวที่โฆษณาว่าแม้แต่ช้างก็ยังดึงไม่ออก ทาไปรอบๆ ขอบปิงปองเพื่อให้ยึดติดกับแผ่นซีดี เมื่อกาวแห้งลูกปิงปองติดแน่นดีแล้ว ก็พลิกกลับทำอีกด้าน มองดูแล้วเหมือนจานบินของมนุษย์อวกาศ เอ๊ะ แทนจะทำจานบินเล่นใช่ไหม ใช่ หรือไม่ใช่ก็ตามมาดูกัน แทนใช้มือทั้งสองข้างยกจานบินขึ้นมา แล้วขยับฝ่ามือหมุนจานบินอย่างเร็วและแรง จานบินลอยคว้างตกลงไปบนพื้น หมุนติ้วลักษณะคล้ายลูกข่าง ไชโย สำเร็จแล้ว มีเสียงปรบมือดังขึ้น แล้วตามด้วยเสียงเก่งจริงลูกพ่อ คิดได้ยังไงนี่ พ่อออกมาตั้งแต่เมื่อไร แทนไม่รู้เลย รู้แต่ว่าคำชมของพ่อทำให้แทนตัวลอยก็แล้วกัน เอ แต่พ่อว่ามันหมุนเอียงๆไปหน่อยนะ แทนก็ว่างั้น แล้วจะแก้ไขได้ยังไงครับพ่อ ไปเอาดินน้ำมันมา ถ้ามันเอียงลงปีกไหน ก็แปะดินน้ำมันทิศตรงกันข้าม เมื่อน้ำหนักมันสมดุลกันแล้ว เดี๋ยวมันก็ตั้งตรงเอง พ่อลูกคุยกันไป ช่วยกันปรับ ช่วยกันทำ จนได้จานบินลูกข่างอีกหลายอัน ซึ่งแทนจะเก็บไว้ให้น้องเทียนและเพื่อนๆเล่น ตอนหนึ่งของการสนทนา พ่อเล่าว่า สมัยพ่อเป็นเด็กไม่มีของเล่นขายมากมายเหมือนตอนนี้ บ้านคุณปู่อยู่ในสวน พวกเราเด็กๆก็ต้องคิดหาของเล่น ประดิษฐ์ของเล่นกันเอง อย่างที่แทนทำนี่แหละ หาวัตถุที่มีอยู่ในบ้านบ้าง ตามธรรมชาติบ้างมาช่วยกันทำ เล่นคนเดียวไม่สนุก ต้องเล่นกันหลายคน สมัยก่อนบ้านไม่มีรั้วเป็นกำแพงอย่างนี้ เด็กๆวิ่งเข้าออกเล่นบ้านโน้นบ้านนี้ได้ บรรดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็รู้จักกันหมด เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ไปเล่นบ้านไหนก็กินขนมบ้านนั้นได้ แล้วพ่อมีของเล่นอะไรบ้างครับ แทนถามด้วยความสนใจ พ่อหัวเราะสีหน้าแจ่มใสเมื่อนึกถึงอดีต เราเล่นลากกาบหมาก ติ๊ต่างว่าเป็นรถ แทนรู้จักต้นหมากไหม ตระกูลเดียวกับพวกต้นปาล์มนั่นแหละ เวลาใบมันแห้งร่วงลงมา โคนใบมันจะอ่อนเพราะต้องแผ่โอบ ลำต้นเอาไว้ กว้างพอเด็กนั่งได้ ส่วนนี้แหละที่เราเรียกว่ากาบหมาก เป่ายิ้งฉุบกันว่าใครจะนั่งก่อน คนที่เหลือจะจับทางปลายใบ แล้วลากไปตามเส้นทาง ตามแต่ผู้ลากจะพาไป คนนั่งต้องจับกาบหมากให้แน่น ประคองตัวให้ดี เพราะคนลากจะพาเราเลี้ยวลงหลุมบ้าง ลากผ่านกองหินก้อนเล็กก้อนน้อยบ้าง ทั้งเจ็บทั้งสนุก พวกพ่อสมัยเด็กๆ จะแข็งแรงกันมาก ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะเล่นออกกำลังกายกันส่วนใหญ่ น่าสนุกนะครับพ่อ แทนอยากเล่นบ้าง เวลาไปบ้านคุณปู่ พ่อเล่นกับแทนได้ไหมครับ ได้เลยลูกชาย พ่อขยี้ผมแทนเหมือนให้สัญญา แล้วป้าต้อยล่ะครับ เล่นแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ป้าต้อยคือพี่สาวของพ่อ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวในหมู่ลูกชายสี่คนของปู่ พ่อหัวเราะเสียงดังลั่นเมื่อพูดถึงป้าต้อย ป้าต้อยนั่นแหละเป็นหัวโจก นำพี่น้องเล่นทุกอย่าง เตะฟุตบอล เตะตะกร้อ เล่นหมด แต่บางเวลาถ้าป้าต้อยอยากเล่นหม้อข้าวหม้อแกง เล่นหมากเก็บ เล่นอีตัก ซึ่งเป็นของผู้หญิงเล่น พวกพ่อก็ต้องเล่นด้วยนะ เราถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ยอมกันบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเล่นแต่สิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้น ไม่งั้นจะไม่มีเพื่อนเล่น อีตักเป็นยังไงแทนอยากเล่น เอาไว้แม่กับน้องเทียนกลับมาก่อนดีไหม จะได้สอนให้น้องเล่นด้วย เล่นหลายคนสนุกดี แทนเห็นด้วยกับพ่อ แทนไปรอพ่อที่หน้าบ้านก่อนนะ พ่อเดินหายเข้าไปในห้องเก็บของ ครู่หนึ่งกลับออกมาพร้อมด้วยกะลามะพร้าวครึ่งซีกที่มีเชือกผูกโยงอยู่สองคู่ นี่ของเล่นของพ่อสมัยเด็ก ไปเจอในห้องเก็บของบ้านคุณปู่ ว่าจะเอาให้แทนดูหลายครั้งแล้วลืมทุกที พ่อส่งกะลามะพร้าวที่ขัดจนกะลาขึ้นมัน เป็นกะลาด้านหัวที่มีตามะพร้าวอยู่3ตา แต่รูโตที่สุดถูกเจาะ ร้อยเชือกเส้นใหญ่ ยาวประมาณ1เมตร ผูกปมตรงปลายเชือก ทำให้เชือกไม่หลุดออกจากกะลา เชือกเส้นหนึ่งร้อยกะลาได้2ซีก เขาเรียกว่าวิ่งกะลาหรือเดินกะลา มาเดี๋ยวพ่อจะเดินให้ดู พ่อขึ้นเหยียบกะลา ใช้นิ้วเท้าคีบเชือกไว้ มือดึงเชือกให้ตึง แล้วออกวิ่ง เสียงดังกุบกับกุบกับ พ่อวิ่งได้เก่งมากไม่ตกเลย แทนเอากะลาอีกคู่หนึ่งมาวิ่งบ้าง ใหม่ๆวิ่งไม่ถนัด แทนยังทรงตัวไม่ได้ เลยตกจากกะลาหลายครั้ง แต่พอเล่นได้สักพัก แทนเริ่มรู้สึกคุ้นเคย ทรงตัวได้ดีขึ้น เลยขอท้าพ่อแข่ง พ่อต่อให้แทนนำหน้าไปก่อน5ก้าว ถึงกระนั้นแทนก็ยังแพ้พ่ออยู่ดี เพราะพ่อขายาวกว่า แทนคิดว่าของเล่นชิ้นนี้ถูกใจจริงๆ ประหยัดด้วย ไปขอกะลาแม่ค้าในตลาด จะลงทุนก็แค่ซื้อเชือกเท่านั้น แล้วเป็นของเล่นที่ฝึกการทรงตัวได้ดีมากอีกอย่างหนึ่ง ขณะที่พ่อลูกนั่งพักเหนื่อย น้ำหวานหมดกันไปคนละแก้วแล้ว พ่อถามลูกเคยเป่ากบไหม แทนหันมาทำตาโตกับพ่อ ตัวกบแทนยังไม่กล้าจับเลย แล้วพ่อจะให้แทนเอาปากเป่าอีก ยี้ ไม่เอาหรอกครับ ขยะแขยง พ่อหัวเราะก๊าก ทำไมเชยจังลูก ไม่ใช่เอาตัวกบจริงๆมาเป่า คำว่าเป่ากบที่พูดถึงนี่หมายถึงเป่ายาง อ้าว ไปเอายางรัดถุงมา2เส้น เดี๋ยวพ่อจะสอนให้ พ่อลูกนอนพังพาบบนพื้นบ้าน มียางรัดถุงวางอยู่ตรงหน้าคนละเส้น ระยะห่างกันพอประมาณ สองพ่อลูกต่างผลัดกันเป่ายางให้เคลื่อนที่เข้าหากัน ถ้าใครสามารถเป่ายางเส้นของตนให้ขึ้นไปซ้อนทับอีกฝ่ายหนึ่งได้ ก็เป็นฝ่ายชนะ ได้ยางของอีกฝ่ายหนึ่งมา แม้จะเล่นเป็นครั้งแรก แต่แทนก็สามารถเอาชนะพ่อได้ เพราะแทนสังเกตเห็นขอบยางเส้นของแทน มีรอยกระดกขึ้นไม่แบนราบไปกับพื้น แทนจึงพยายามเป่าให้มุมนั้นวิ่งเข้าหาพ่อ จริงอย่างที่คาด พอแทนเป่าพรวดเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนกระดกนั้นขึ้นไปเกยทับยางของพ่อได้ง่ายดาย พ่อชมว่าแทนมีปฏิภาณไหวพริบ การเล่นนั้นไม่ใช่เอาแต่สนุกอย่างเดียว แต่ต้องรู้จักใช้ความคิดและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย แทนคิดว่าการเล่นอย่างนี้ต้องหายใจทั้งสั้นและยาว แรงและเบาเท่ากับเป็นการออกกำลังปอดไปในตัว ตอนบ่ายเมื่อแม่พาน้องเทียนกลับ แทนบอกให้น้องรู้ว่าพ่อจะสอนให้เล่นอีตัก น้องเทียนร้องกรี๊ดกราดจะขอพ่อสอนให้เล่นเดี๋ยวนั้น แต่แม่บอกว่าทุกคนต้องช่วยแม่ทำกับข้าวก่อน กินข้าวล้างจานเสร็จแล้วจึงจะเล่นกัน เพราะแม่ก็อยากเล่นด้วย วันนั้นในครัวจึงโกลาหล เพราะมีผู้ช่วยเต็มไปหมด แล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง พ่อพับกระดาษคล้ายช้อนแจกทุกคน แม่นำเม็ดน้อยหน่าจากผลไม้มื้อเย็นของทุกคนมาล้างให้สะอาดแล้วซับให้แห้ง พ่อใช้แป้งดินสอพองเขียนพื้นเป็นวงกลมกว้างพอประมาณ แล้วให้ทุกคนนั่งล้อมวง แม่เล่นให้ดูก่อนเป็นคนแรก แม่ทอดเม็ดน้อยหน่าลงกับพื้น ระวังไม่ให้เม็ดกระเด็นออกนอกวง มิฉะนั้นจะถูกปรับแพ้ แม่ใช้ช้อนกระดาษตักทีละเม็ด เลือกตักเม็ดที่อยู่เดี่ยวๆก่อน เม็ดที่ตักได้มากองไว้ข้างๆตัว พอเหลือเม็ดที่เป็นคู่เกือบชิดกัน แม่จะบีบช้อนให้แคบลง แล้วใช้ความรวดเร็ว ตักขวบแม่ทำสำเร็จ เม็ดที่วางคู่กันไม่กระเทือน แม่จึงเล่นต่อได้ แต่คู่ต่อไปแม่ทำไม่สำเร็จ เพราะแม่ตักติดขึ้นมาทั้งสองเม็ด แม่ต้องยุติการเล่น พ่อเล่นต่อ พ่อเล่นอย่างเบามือแต่รวดเร็ว สมเป็นลูกชาวสวนที่คุยว่าเล่นมาแต่เด็ก เพราะการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของพ่อดีเยี่ยม แต่พ่อก็แพ้จนได้ เพราะเม็ดกองสุดท้ายติดเป็นกระจุก พอตักขวับก็กระเทือนไปทั้งกอง ใครจะแพ้หรือชนะ ต้องมานับเม็ดแข่งกัน ผลปรากฏว่า แม่ชนะพ่อไปอย่างเฉียดฉิว จากนั้นพ่อแม่ลูกร่วมเล่นอีตักกันอย่างสนุกสนาน ของเล่นไม่จำเป็นต้องซื้อหาด้วยราคาแพง เราสามารถคิดเองทำเองได้ จากภูมิปัญญาของเรา เพื่อนๆช่วยแทนคิดซิว่า ของเล่นที่ดีเป็นอย่างไร และให้ประโยชน์อะไรบ้าง